สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดนราธิวาสได้จัดกิจกรรมโครงการเสริมสร้างวัฒนธรรมองค์กรเนื่องในวันสถาปนาสำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติครบรอบ 13 ปี โดยวันที่ 21 พฤศจิกายน 2566 สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดนราธิวาสได้จัดกิจกรรมปล่อยปลาและกิจกรรม 5 ส เพื่อสร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อยภายในสำนักงาน ในวันที่ 23 พฤศจิกายน 2566 สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดนราธิวาสได้จัดกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา ร่วมกับสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดนราธิวาส ผู้แทนหน่วยงานภาครัฐ และคณะครูอาจารย์ นักเรียนจากโรงเรียนบ้านทุ่งโต๊ะดัง โดยกิจกรรมจัดภายใต้โครงการเสริมสร้างวัฒนธรรมองค์กร เนื่องในวันสถาปนาสภาเกษตรกรแห่งชาติครบรอบ 13 ปี เพื่อแสดงความจงรักภักดี ต่อสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี รำลึกถึงการสถาปนาสภาเกษตรกรแห่งชาติครบรอบ 13 ปี เพื่อเผยแพร่และประชาสัมพันธ์หน่วยงานให้เกษตรกร หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ได้รู้ถึงการปฏิบัติงานที่ผ่านมาของสำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติ